สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถตู้ vip สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota ventury สองจุดเจ็ด วี นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีได้เกียร์ออโต้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถตู้ vip น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota ventury สองจุดเจ็ด วี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เบาะด้านหลังพับได้นะคะ เอาไว้ขนของนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ สามารถกดได้นะคะ ไฮโซมากๆเลยค่ะ Airbag เอ บี เอส เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเสียง เจ วี ซี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีทีวีด้านบนนะคะ แอร์ตอนบนค่ะ สภาพดีค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้สภาพสวยๆ vip นะคะ ขับดีมากๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ body สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ vip มากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินค่ะ สภาพดีค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆโทรมาจ้ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ